เอาอ่านดิอ่านให้พ่อฟังดิ อ่านให้พ่อฟังดิ
อายุสบายไหม
เออเออ
อยู่สบายไหมไม่ต้องดูยูทูบ
นี่ไม่ได้ดูไม่ได้ดูพ่อจะถ่ายวิดีโอให้คุณหมอดูอ่ะอ่านเร็ว ไหนคุณหมอให้อ่านตรงไหนคุณหมอให้ทำอะไร
แต่น้องเมน คนดี คนดีใจร้ายดีแต่คน
อืม
ดีใจร้ายดีคนใจดี
อืมอ่ะดูหน้าอื่นสิคุณหมอให้ทำหน้าไหน หน้าที่40ข้อที่40มีอะไรอ่านให้
ขับรถปาเป่า ความต้องไปหาคุณหมอได้
อืม อะไรอีกหน้านี้หน้านี้คุณหมอเขียนว่าให้ทำอะไร
ขับรถปาเป่าต้อง ติดสติ๊กเกอร์ได้
คุณหมอให้ทำพัฒนาการว่าน้องจะผ่านไหม อ่าลองอ่านสิ
ระบายสีได้
เอาระบายสีได้มีสีอะไรบ้าง
สีเหลืองสีฟ้า
อืม อืม
สีส้ม
อืม
สีแดง
อืม
สีชมพู
เออ
สีแดงสี น้ำตาล
อืม
สีเขียว
อืม
สีดำ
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 โอเคผ่าน อ้าวหน้านี้
อันนี้เป็น โกขาวไฟ
ภูเขาไฟเออ
อันนี้เป็น
อะไรลูก
โลจะ ชง
เป็นลอยกระทงอืมอะไรอีกหน้านี้ อุ้ย ดูหน้านี้
อะไรอ่ะ
อ่ะเปิดดิหน้าไหนหน้านี้หน้านี้อะไร
หน้านี้เป็นกรรไกร
อืม ผ่าน
ต่อไป
ต่อไป
การ์ตูน
ดูซิ จะผ่านข้ออื่นไหม
มีการ์ตูนด้วย
มีการ์ตูนด้วยไหนลูก
นี่
เอออ่านให้คุณหมอฟังดิ
การ์ตูน ระบายสีได้ไม่ร้อนด้วย
เออ
เล่นของเล่นได้ไม่เจ็บด้วย
อืม
ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ฉีดยาตัวเข็มด้วย
อืม จบหรือยัง
จบแล้ว
สวัสดีค่ะขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะโชคดีโชคดีจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ช่องบิงไปด้วยนะคะ
ช่วงช่องอะไรทับทิมอะไร
ที่ชิมรัวบี้
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บๆก่อนเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวนางฉี
อ่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว
เดี๋ยวนางฉี
อ่ะเหรียญอีกเหรียญอีกอ่ะ ทับทิมเรียนหนังสือเหรอจ๊ะเดี๋ยวคะเดี๋ยวจ้า
จ้า
จ้า
กูหูใจร้าย
คุณครูใจดีค่ะไม่ร้ายหรอก
กูหูใจร้ายดิ
คุณครูใจดีไม่ร้ายลูก
กูหูใจร้าย
เอา เรียนหรือยังคะจบแล้วค่ะขอบคุณค่าก่อนเร็ว
เดี๋ยวเอาไม้ก่อน นี่มานี่ในไม้คุณครู
อืม
คุณครูใจร้าย นี่แน่
<laughs>
อ่ะกูครูถือ
อ่ะพอย่างพอนะจบคลิปแค่นี้นะ
ไม่เอาไม่เอา
โอเค
เอาดูชาวาก่อน
เอาพ่อปิดคลิปก่อน
เอาดูชาวาก่อนดีที่นั่นถืออีก
แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ว่าเอาดูชาวาไว้
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ